ออกมาเปิดใจครั้งแรกสำหรับเจ้าขุนจักรพัฒน์วัฒนศิลป์ลูกชายคนกลางของเจเจตรินกับปิ่นเก็จมณีหลังเจอเรื่องดราม่ามากมายล่าสุดมาเปิดใจในรายการ Woody เอฟ เอ็ม ถึงซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุดถ้าเธออยากไปทะเลฉันพร้อมและเรื่องราวชีวิตครอบครัวความรักและความฝันค่ะเมื่อถามว่าตอนนี้คุณเรียนจบแล้วมีแผนยังไงต่อเจ้าขุนกล่าวว่ามีแผนนิดหน่อยว่าจะเริ่มเข้าวงการเป็นศิลปินแบบเต็มตัวแล้วเริ่มอยากรับงานซีรีส์และหนังแบบถี่ขึ้นค่ะส่วนที่คุณคอมเมนต์ให้แฟนคลับว่าจริงๆผมพยายามผมอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ตอนนี้ครับตอนนี้ผมพยายามให้แฟนคลับดูผมและ happy อันนี้คุณหมายความว่าอะไรคืออันนี้มันไม่เกี่ยวกับดราม่าที่ทุกคนเชื่อมโยงมันแค่ดันตรงจังหวะแต่ว่าที่ผมพูดแบบนี้คือผมเป็นคน entertainer อยู่แล้วผมก็เลยอยากจะมอบความสุขให้แฟนคลับผมคืออย่างน้อยคุณทำงานมาคุณเครียดคุณผิดหวังมาผมอยากเป็นคนที่ทำให้มีรอยยิ้มแค่นี้รวมถึงทำให้วันของใครสักคนดีขึ้นสักหน่อยแต่จริงๆแล้วที่ผมยิ้มผมบ้าแบบนี้อาจจะไม่ได้มีความสุขไงแต่ผมแค่ทำเพราะว่ามันเป็นงานนั่นแหละที่ผมหมายถึงค่ะนอกจากนี้เจ้าขุนยังบอกด้วยว่าแม่ผมแข็งแรงที่สุดในโลกสำหรับผมนะเรื่องความรักตอนนี้ล่ะเมื่อวานผมเพิ่งไปบ้านของพี่ทีมงานมาและผมเห็นลูกเขาก็เข้าไปเล่นด้วยมันทำให้ผมคิดว่าถ้าผมมีลูกผมคง soft มากอาจจะเปลี่ยนไปเลยแต่ก็อาจจะมีเมื่อเราพร้อมงานมั่นคงชีวิตมั่นคงแล้วเจอความสงบแล้วซึ่งช่วงนี้ก็มีคนเข้ามานะคะมีเยอะมากโดยเฉพาะหลังจากที่ปล่อยเพลงแล้วค่ะ